แจ้งข่าวดีวันนี้มีเงินเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสูงสุด 750 บาท ใครไปใช้สิทธิ์กันแล้วบ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 1 มกราคมปี 2568 ค่ะทุกคนกราบสวัสดีปีใหม่พี่ป้านาทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมตลอดทั้งปี 67 กันเลยค่ะเอาละค่ะก่อนไปรับชมนะใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าที่มีประโยชน์ฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ 1 มกราคม 68 นะคะ กรมบัญชีกลางโดยกระทรวงคลังค่ะ ได้ทำการโอนเงินนะคะ เติมเงินเข้าในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าสิทธิบัตรคนจนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ คนที่ได้สิทธิบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนนั้นก็ยังสามารถใช้สิทธิ์ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทางรัฐบาลนั้นจะประกาศ ให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนแหละว่าใครที่ได้รับสิทธิ์ณปัจจุบันนี้นะคะ รอบใหม่ไม่ต้องลงใหม่ค่ะทุกคนรอรับสิทธิ์ได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนั่นเองนะคะ โอเค ซึ่งเงินที่เข้าในวันนี้นะคะคือ 300 บาทนะคะ เป็นค่าอุปโภคบริโภคนั่นเองนะคะ สามารถรูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าประชารัฐหรือว่าสแกนหน้าบัตรนะคะ ใช้ที่ร้านค้าที่มีแอปถุงเงินนั่นเองนะคะ วงเงินที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือวงเงินค่าเดินทางโดยสารสาธารณะนะคะ ทุกคนจะได้สูงสุดนะคะ คนละ 750 บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งระบบขนส่งนะคะ รถไฟฟ้า รถขสมกนะคะ รถไฟฟ้าใต้ดิน รวมไปถึงรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนั่นเองนะคะ ก่อนซื้อตั๋วนะคะ ก็สอบถามที่จุดจำหน่ายตั๋วได้เลยนะคะ ว่าเขารับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะ เดินทางแล้วเขาเรียกอะไรนะ ถ้าตั๋วมันเกินนะคะ ส่วนต่างเราจะต้องออกเองนั่นเองนะคะ ไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ค่ะ ต่อมาค่ะวงเงินที่ 3 ก็คือวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มค่ะทุกคน 3 เดือนต่อ 80 บาทต่อคนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็สามารถไปใช้สิทธิ์ที่ร้านที่เขาเข้าร่วมโครงการนั่นเองนะคะ กับกระทรวงพลังงานค่ะที่มีเครื่องรูดหรือว่าแอปถุงเงินนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนั่นก็คืออ้าวหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วค่ะทุกคนมีเพียงเท่านี้นะคะในวันที่ 1 มกราคม 68 นั่นเองนะคะ ใครไปใช้สิทธิ์แล้วได้อะไรกันมาบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ